จะมีผู้ชายเหลือไหมนะกูถามหน่อยสิ
ไม่มี
<laughs> อ๋อกูเครียด เฮียเหมือนปอยฝ้ายดีสตรอเบอรี่อ่ะ เออ เออปอยฝ้ายมาลัยพรอ่ะ โอ้ยเฮียกูกลัว
ไม่สิแล้วเหรอ
จำ
สามชาติพี่ขอห้าร้อย
คนไหน หรอ
เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
ตัวเล็กแบบน่ารักน่ารักตัวเล็ก